กูได้โต๊ะใหม่มาจัมโบ้หรอกไหนหรอก
ซื้อไม่ตัว กุ้งเผากุ้งย่าง กุ้งย่างย่างกุ้ง
กุ้งย่างกุ้ง นี่เขาหอมมาเล่นอย่างนี้นะอืมเขาหอมมาเล่นอย่างนี้ ก็มาเล่น
ไข่เต็มท้องเลย เอาไข่ หมูย่าง น้ำตก ชิมย่างกัน อื้อหือ แล้วเราสมอง
เขาออกมาเล่นอย่างนี้เหรอ <laughs> หมุนได้เฉยวะ เขาออกมาเล่นอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเก้าอี้นี่ทำไมหมุนได้วะ
และไอ้
เอ้ยไม่น่ามันไม่ให้กูหรือ มันหมุนได้อย่างนี้เหรอ
ซื้อไม่ตัว กุ้งสิว่ากุ้งย่างมันเป็นไก่ย่างหรอคือตัวเพิ่นคักแหน่แท้
อืมเขาหอมมาเล่นอย่างนี้ อืมเขาหอมมาเล่นอย่างนี้อย่างนี้
เออเตะหลังคน
อย่างนี้เหรอ เฮ้ยเก้าอี้นี่ทำไมหมุนได้วะ
และไอ้
เออ
กินกุ้งอีกว่า ปากข่อยสิโปอีกบ่ อืม มากินกุ้งสิ แพ้อีกบ่ จะแพ้หรือเปล่า กินยังได้ปากโปลกปก งวดนี้สิลองอีกเด้อสิแพ้บ่ จะลองดูก่อน พรุ่งนี้ไปทำน้ำตก